เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
application นะครับ ตัว application บางตัวเราอาจจะสังเกตเห็นว่ามันมาได้ยังไงนะครับ เราไม่ได้ติดตั้งมัน มันมาเพราะว่ามีของแถมนะครับ เราอาจจะกดโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับ แอปส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องที่มันช้านะครับ ก็จะเป็นพวกประเภทที่เขียนว่าแอปเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะครับ iClean นะครับ เพิ่มความเร็วความแรงนะครับ แอปพวกนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องมันช้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ลบแอปพวกนี้ออกนะครับ แต่ว่าการลบนั้นนะครับ ต้องลบไฟล์ cache แล้วก็ไฟล์ที่มันทำงานที่ค้างอยู่ในเครื่องออกไปด้วยนะครับ วิธีการลบนะครับก็มายังแอปนะครับ แล้วกดค้างไว้นะครับ เลือกข้อมูลแอปนะครับ จากนั้นมาเลือกที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับ ล้าง cache นะครับ แล้วก็ล้างข้อมูลไปเลยนะครับ ตกลงเลยนะครับ เมื่ออล้าง cache แล้วก็ล้างข้อมูลเสร็จแล้วกดย้อนกลับมาครับ แล้วก็เลือกถอนการติดตั้งครับ ตกลงครับ นี่นะครับทำแบบนี้นะครับกับทุกแอปเลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แตะค้างไว้นะครับ ข้อมูลแอปนะครับ ที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับ ลบแคชนะครับ ล้างข้อมูลนะครับ ตกลง ย้อนกลับถอนออกนะครับรวมทั้งแอปอื่นๆนะครับ ที่เราคิดว่าเป็นแอปที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถถอนออกได้นะครับคำถามก็คือว่าถ้าเราลบแอป การทำความสะอาดหรือว่าเร่งความเร็วไปแล้วนะครับ เราจะไปลบไฟล์ขยะยังไงในเครื่องนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมี application ของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวของ vivo เองนะครับ ก็จะมีแอปชื่อว่า iManager นะครับ ล้างพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ตัว iManager ก็จะสามารถนะครับ ล้างข้อมูลเองโดยตัวของมันเองนะครับ โดยโทรศัพท์ทั่วไปทุกยี่ห้อจะมี application ที่จัดการไฟล์ของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาติดตั้ง application เหล่านั้นเพิ่มเพื่อทำให้เครื่องมันช้าหรือว่าหน่วยความจำมันเต็มไปอีกนะครับ ถ้าหากโทรศัพท์ท่านใดที่ไม่มีนะครับ application ในการบริหารจัดการไฟล์ขยะนะครับ ผมแนะนำให้ไปโหลดตัวที่มีชื่อว่านะครับไฟล์ Google นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแตะที่เมนูด้านล่างนะครับ ล้างข้อมูลนะครับ ไฟล์ขยะแอปชั่วคราวที่กินพื้นที่นะครับ ก็เราก็มาเลือกล้างข้อมูลนะครับ เราก็เลือกคำสั่งล้างนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เนื่องจากว่าการล้างข้อมูลไฟล์มันเล็กน้อยเพราะว่าเราได้ลบ cache โทรศัพท์เครื่องนี้ได้ทำการลบ cache ของ application บ่อยๆนะครับ เลยทำให้ไม่มีขยะนะครับ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างมาโพสต์บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ